กินข้าว <laughs> กินข้าวแลงเสร็จแล้ว บ่แซ่บติ
เออ แล้วแม่กินหน่อยๆข้าวมันแซ่บ
กินข้าวแลง กินข้าวแลงครับ กับหม่ำแล้วก็กับไอ้ ขั่วหมู ใส่กะหล่ำนะครับ กินข้าวบ่แซ่บซั้นก็เลย เอานมเส้นมาใส่น้ำปลา ใส่พริกผง เพราะ โอ้ย พู้นน่ะ อายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์สายกินครับเนี่ย คือกินนมเส้นกับน้ำปลาครับพี่น้องนี่ <laughs> ยังอีกเอาอีก
นั่นแหละ
เอาจักหน่อยเอา
มันเค็มมันเค็มแม่เอาใส่สิหรอก
ครับ น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง
ขนมจีนเขาดีดีละ
คือไป
ขนมจีนด้วยนะ
ไปบ้านงานเพิ่นนะครับบ้านงานเพิ่นเรียกว่า
ขนมจีนเขานิ่มดีหน่อยเท่า
งานเฮียนดี นะครับ งานเฮียนดีก็เลย ได้กับข้าวได้ขนมเส้นมานะครับ
อยู่อยู่บ้านน้ำมงเขาบ่ฮ้อให้กันที่น้ำเย็นเย็นว่า
ที่แล้วแต่ธรรมเนียม
เฮ็ดคือ เฮ็ดคือผู้เขียวซั่น
แล้วแต่ธรรมเนียมครับ ไปช่วยงานก็ไปกินอยู่อยู่บ้านงาน
อืม
แต่ว่าไทบ้านเราก็คือ ไปช่วยงาน ไปทำบุญไปโฮมก็เพิ่นสิให้กับข้าวให้ของกิน มานำ แล้วแต่ประเพณีแต่ละหม้อง แต่ละหม้อง แต่ละท้องถิ่นบ่คือกันครับ นะครับ นี่คือยูทูบเบอร์สายกินเนี่ย คือกินนมเส้น
พอแล้ว
กินนมเส้นใส่น้ำปลาใส่พริกผงน้ำตาลหน่อยหนึ่งครับ
มันเส้นมันดีซั่นแม่บ่กินดอก
ติ
กินข้าวกินนิ่มดี
ครับ